กำลังกาย เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจเป็นนักกีฬาได้รับทราบมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้นั้นแบ่งการแข่งขันกีฬาวินด์เซิร์ฟออกเป็นอายุ 40 ปีขึ้นไป
ได้รับความนิยมมาอย่างยาวนานนะครับ อย่างเช่นคนใกล้ตัวผมเนี่ย เล่น นะครับ หลายคนนะครับเป็นกีฬาที่เล่นได้
ขอกลับไปอยู่ในคอแล้วค่ะพี่ดา ครับ
เมื่อวันที่ 27 มีนาคม ที่บริเวณลานกีฬาทางน้ำหาดจอมเทียนเมืองพัทยา นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาวินด์เซิร์ฟและกีฬากระดานยืนพาย SUP ประจำปี 2564 โดยมีนายกฤษณะบุญสวัสดิ์ ประธานสโมสรกีฬากระดานยืนพายเมืองพัทยา SUP เป็นผู้กล่าวรายงาน พร้อมกันนี้มีคณะผู้บริหารเมืองพัทยา คณะกรรมการจัดการแข่งขัน พร้อมนักกีฬาวินด์เซิร์ฟและนักกีฬากระดานยืนพายจากทั่วประเทศเข้าร่วม ด้วยเมืองพัทยาร่วมกับสมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทย และสโมสรกีฬากระดานยืนพายเมืองพัทยา จัดการแข่งขันกีฬาวินด์เซิร์ฟและกีฬากระดานยืนพาย SUP ประจำปี 2564 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยว ให้มาท่องเที่ยวในเมืองพัทยาเพิ่มขึ้น หลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 ของจังหวัดชลบุรีคลี่คลายลง ก่อให้เกิดรายได้ทางเศรษฐกิจแก่ประชาชนเมืองพัทยาและภาพรวม สร้างเสริมพลานามัยที่ดีแก่เยาวชนทั่วไปด้วยการออกกำลังกายทำให้เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ มีน้ำใจเป็นนักกีฬา สร้างโอกาสให้นักกีฬาวินด์เซิร์ฟและนักกีฬากระดานยืนพาย SUP ได้รับประสบการณ์จากการแข่งขันกับนักกีฬาในทุกระดับอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งเพื่อให้เยาวชนและประชาชนทั่วไป เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง จากการได้รับชมการแข่งขันกีฬาวินด์เซิร์ฟและกีฬากระดานยืนพาย SUP รวมทั้งเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของเมืองพัทยา ในด้านการเป็นเมืองกีฬา และกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว ให้ประชาชนทั่วไป และนักท่องเที่ยวได้รับทราบมากขึ้น สำหรับการจัดการแข่งขันในครั้งนี้ แบ่งการแข่งขันกีฬาวินด์เซิร์ฟออกเป็น 5 ประเภท ประกอบด้วย 1. เยาวชนชายอายุไม่เกิน 17 ปี 2. ประเภทเยาวชนหญิงอายุไม่เกิน 17 ปี 3. ประเภทเทคโน 293 ทั่วไปชาย 4. เทคโน 293 ทั่วไปหญิง 5. IQ Foil ทั่วไปชาย และ 6. IQ Foil ทั่วไปหญิง ส่วนการแข่งขันกีฬาพายบอร์ดหรือ SUP แบ่งการแข่งขันออกเป็น 1. ทั่วไปชายและหญิง ระยะทาง 2 กิโลเมตร 2. ทั่วไปชายและหญิง ระยะทาง 4 กิโลเมตร 3. ทั่วไปชายและหญิง 40 ปีขึ้นไป ระยะทาง 8 กิโลเมตร และทั่วไปชายและหญิงมาราธอน ซึ่งการแข่งขันดังกล่าว สมาคมกีฬาวินด์เซิร์ฟแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และสโมสรกีฬากระดานยืนพายเมืองพัทยา ได้จัดส่งบุคลากรมาช่วยในการจัดการแข่งขัน และตัดสิน เพื่อให้การแข่งขันมีมาตรฐาน และถูกต้องตามกฎกติกา โดยบรรยากาศการแข่งขันพบว่าเป็นไปอย่างคึกคัก สนุกสนาน